สวัสดีกันด้วยพบกับผมนะครับ ผมเป็นครับผมชื่อ ZYSLACKER นะครับวันนี้ก็จะมาเล่น Minecraft Parkour Map นะครับ กับ map ที่ มีชื่อว่า
Gave you too much, now I'm swallowed.
EJM EJM แล้วก็อะไรวะเดี๋ยว EJM Sprint Part 1นะครับ
Now I'm a fool while you're breaking rules.
EJM Sprint Part 1ครับ กฎข้อแรกก็คือ แป๊บนึงนะ กฎข้อ
Dangerous path
แป๊บ
I follow.
กฎข้อแรกก็คือเล่นใน Creative Mode แต่ผมจะเล่นใน Survival นะ Don't run avoid fishes ห้ามเหยียบ Pressure Plate หรือว่า Tripwire Hook นะครับ ต้องเลาะ ก็คือ ต้องทำให้เร็ว จนเป็นไปไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะครับ ถ้าคุณอยากเห็นคะแนนคุณต้อง บันทึกวิดีโอแล้วส่งเข้าไปนะแบบ เริ่มกันเลย อ้าวมันยังไม่ If you recording in YouTube, please give me short and link my channel the description and possible art อ๋อ นี่ไง YouTube เขา นี่คือ YouTube เขานะครับ Also play with map this potion Emerald are your score have fun อะไรวะ If you fall fly back the jump fallen ถ้าคุณตกก็คือตก ง่ายๆครับ เอาอันแรกก่อน ออกไงวะ เฮ้ย ได้แหลกแหลก เอาตกก็คือตกใช่ไหม แต่เราขึ้นได้ไม่เป็นไรครับ โกงๆกันหน่อย ไม่เห็นมีอาหารมาให้เลยวะ เอ้า ตกก็คือเริ่มใหม่แน่เลย ขอเสกอาหารนะครับแม่ อันนี้คือ เขาไม่ได้ให้อาหารมาเลย อาหารอยู่ตรงไหนวะ อ๋อนี่ ตกแล้วก็ขึ้นใหม่ เขาบอกตกก็คือตก เราอาจจะสปาวเซตหน่อยก็ได้ครับ แล้วก็เอานี่เป็นอ่ะ เอ้าลืม มาครับเลยโอ้ my god เดี๋ยวนะ spawn set ไว้ก่อนนะครับ เขียนว่าอะไรวะ set spawn วะ ทับ spawn set set world spawn ก็ได้นี่ก็ได้วะ ขวดแรกไอ้ขวดสอง โอ้ what the fuck เอ้าของตกนี่หว่า เอ้าเซลล์สปาด้านบนไม่เหรอ What the fuck ไม่ต้องเนาะปกติก็ได้วะ เอ้าแหลก เราจะถึงด่านที่สองแล้วก็ set spawn นะครับ แล้วแม่งก็ไม่มีที่ขึ้นอีกโอ้ fucking holy shit ไหนต่อวะ เอ้า เพื่อ ไปทางไหนอ่ะ What the fuck เอ้าดูนะดูนะ ยอมมะ น่ะ ดูดิ เพในคีเขาบอกให้เพในครีเอทีฟก็เพในครีเอทีฟวะ game mode 1แม่งเลยโอ้เบื่อ เขาบอกในเบผมไม่ผิดนะเขาบอกให้เพในครีเอทีฟนะครับ ไม่เป็นไรเราก็ นี่ชิวๆตกก็กระโดดใหม่ โอ้ เฮ้ยผมแปลกใจว่าทำไมมัน set spawn ไม่ได้วะ ไม่ใช่ ดูนะ ไหนต่อ โอ้โหโอ้โหแหลกแหลกโอ้โห โอ้โห potion อะไรวะ โอ้ยแหลก นะแล้วจะไปยังไงอ่ะ น่ะดูดู เมื่อกี้แหลกเลย เพื่อ ก็คือเขาบอกให้เล่น Creative Mode เพื่อ อะไรอ่ะ โอ้ยแหลก ดูดิ อะไรอ่ะ เหมือนจะให้เรากระโดดสูงแต่ว่ามันไม่มีน้ำยาให้อ่ะ โอ้โหแหลก อะไรวะ คือมันพยายามจะให้เล่นอะไรวะ เพื่อ ก็คือตรงนี้ดิ น่ะ แล้วมันจะให้ขึ้นตรงไหนอยากรู้จริงๆ สมมติเราขึ้นตรงนี้ เราจะไปทางไหน โอ้ย แม่ง ให้ไปทางไหนวะเนี่ย โอ้โห กูแหลก โอ้ กูแหลก นั่นไง มันต้องไปทางนี้ เอา เพื่อ อ๋อ มันให้มาทางนี้วะ เออ มันมีอะไรวะอยากรู้ โอ้โห น่ะ กระตุกนิดเดียวก็ ก็ขอจบกันเป็นเพียงพาร์ทนี้เท่านั้นนะครับ บ๊ายบาย